มาตอนเย็นๆอ่ะ
อืม
มาแป๊บนึงแล้วเขาก็ โอ้จะเป็นลมเพราะว่าเขาเห็น
อืม
แล้วเขาจะเป็นลมเขาว่างั้น
เฮ้ยไอหินไม่ต้องเอาไปอะ <laughs> หินเอาไว้ก่อน
ทอดปลาดิหนูขาดอยู่เนี่ย
แม่ก็ทอดอยู่ไม่ได้เลย
ข้าวแต่เล็กปลาไม่กินข้าวอีกแล้ว ข้าวเร็ว
อีกสองเดือนเคเงิน
เออ เพราะว่า
เอา
ตอนนั้นพี่แดงก็แบ่งให้งานน้องชายเขา
เอาเลย
ต่อปีไง
นี่เขาขายผมมาขายคลิปให้ขายสามสามแสนหก
ท่านทำไมไม่ใส่รองเท้าไปใส่รองเท้าก่อน
ทำบาทผมเดียวเนี่ย ผม
เห็นมันเนี่ยเจ๊ก็ใส่รองเท้าเนี่ย
ซื้อซื้อจริงซื้อแค่ห้าหมื่นหกหมื่นนะ
แป๊บมันแตกไม่มีใครทำให้
แต่ซื้อนะขายกันนะ
ห้าหมื่น ซื้อห้าหมื่น
ไหนไหน
กูน่ะของหลังน่ะทั้งนั้นแหละยก ขนออกมา
เนี่ยคิดว่าเนี่ย
เดินข้างบนเนี่ย เดินข้างบนเนี่ยอย่าไปเดินข้างล่างเดี๋ยวเหยียบแป๊บแตก นั่นน่ะเดี๋ยวเหยียบแป๊บแตกสูงกว่านี่หน่อย
อ่า
ไม่ต้องไม่ต้องกลัวแล้วที่นี่
อ่าเขาขายให้หรือว่าเอาแต่ปูนออกเอาเสาไว้
แล้วก็เปิดถมต่อเองเลย
อืมผมแล้วก็ต่อเสาขึ้นไปใหม่
ก็คือ
ถ้ามันสูงมันจอไม่ได้แล้ว
มันโดน
มันจอไม่ได้คือสิ่งนี้ได้แต่สิ่งนู้นน่ะมัน มันแตกโกงเนี่ย
ถ้าเขาไม่มีเงินทำอย่างเดียวแล้วก็จะ
เสา
เอาตุงโดนเนี่ยตำรวจจับเลยแหละ เนี่ยหลังบ้านเนี่ยยังอยู่ของเพียบ ตอนเหลืองๆนะจ๋าปลา ตอนเหลือง มีพะโล้ได้เทพะโล้ใส่ถ้วยเอ๊ะ มีหงมาตมเราอ่ะ จ๋าก็ไม่ไม่ดูดำดูดีเลย ก็ตัดไม้จนสุดๆยังไม่มาดูขึ้นหน้าสักแพ็กสองแพ็กเรียงกันเลย อันนั้นเป็นแกนกลางน่ะมันเป็นไม้ประดู่มั้ง
สวยเนอะ
เออ
ใครทิ้งเพลงว่าสวยเลยมาก
แล้วข้างนอกเนี่ยมันหุ่มต้นมันรัดหุ่ม
ต้นโพ
โอ้มันก็เป็นร้อยปีแล้วอ่ะ ต้นนู้นน่ะเดี๋ยวมันก็โค่นนี่น่ะทำไปตัดให้เขาอ่ะ
อ๋อมันมันล้มมายังไงอะคะมันล้มพาดไป
หมากันเนี่ย ล่มล่มผ่ามันเนี่ยแล้วกิ่งไงกิ่งมันไปทั่วหมดไงต้นมันใหญ่มากอ่ะ
อ๋อ
มันก็ไปนู่นมั่งบานนู่นมั่งมันนี่มั่งกิ่งมันอ่ะ
อืม อ๋อค่ะ
เออแล้วที่นี่ช่วงเขาตัดเนี่ยตรงนี้แตกหมดเลยเนี่ย
แล้วแล้วมาถึงบ้านเจ๊น้องไหม
เนี่ยมีนี่ไงปลายปลายมันนี่ไง
อ๋อไปปลายเนาะ
เออเนี่ยแตกหมดที่ไหนหลังคาของน้ำ
แล้วบ้านนู้นนะคะถึงไหม
นั่นไงพังหมดนี่น่ะ
อ๋อกระเบื้องแตกเนาะอ๋อ
เออพังหมดเลยหลังคาก็เล็กเลือกก็หักหมดน่ะ แต่ห้องน้ำก็ริมๆเนี่ย เนี่ย โดนหาง ห้องน้ำ
อ๋อ
ที่มีกระเบื้องแตกๆเนี่ยแต่นั่นน่ะ
อ๋อแล้วตอนที่เกิดเหตุเจ๊น้องอยู่ตรงไหนอะคะ
อยู่ในห้องนอนอยู่ในห้อง
แล้วก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงอะไรไหมอะคะ
มันก็ได้ยินแล้วมันก็ได้ยินเบิดมันมีลมมามันบุบเดียวมันก็โครมมาเลย
วูบเดียวโคมเลย
เออบุบเดียวมันโครมพังมาเลย
แล้วได้ยินเสียงโครมเนี่ยตกใจกลัวไหม
กลัวดิ
แล้วคิดว่าเป็นอะไรอะคะ
ก็ก็รู้แล้วแหละต้องเป็นต้นไม้ล้ม เพราะมองแล้วว่ามันเอ็นเอ็นมาตั้งหลายวันแล้ว
อืม ค่ะ แล้วได้วิ่งออกมาดูไหม
วิ่งนี่ออกมาสั่นบดเถอะเรียกเขาเอ็ดบด
อ๋อ
เรียกเขามาช่วยคิดว่ามีคนนอนอยู่ในบ้าน
ตายพี่เปิดนอนนะฉันไม่นอน
ธรรมดาเปิดนอนนะเห็นรถจอดอยู่ไงเลยเรียก ให้โทรหาถ้าเปล่าเขาออกมามันใส่แจเลยหลอดไปโหลงอก
โอ้ ฉันน่ะไม่กล้ามาเลย
กลัวไหม
แล้ว
กลัวเปิดตาย
ปกติ มีคนอยู่ไหมคะบ้านหลังนี้
ธรรมดาเขามีคนอยู่แต่นี่เมื่อวันนี้เมื่อวานน่ะเขาไม่อยู่กัน
ไปทำงานปุ๊บ
เขาไปทำกับข้าวงานศพกัน แล้วผัวเขาก็มีเอารถไปซ่อม
เออ
แล้วตอนที่เกิดเหตุอยู่ที่ไหนอะคะ
อยู่หน้าบ้านเลือกฟืน
จ้ะ
เลือกฟืน เสียงลมชุยชุยเสียงโครมเลยมันดังบึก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 โครม เลยถามนวิทย์ว่านวิทย์ เอออะไรเนี่ยนวิทย์เขาเลยบอกว่าไม้ล้มทับปันจุ๋มแล้ว เราก็เลยไม่กล้าออกมาดู กลัวมีคนตาย กล้าออกมาดู
อ๋อ
สองวันเนี่ยว่าออกมาดูหน้าบ้านเขาเนาะว่าจุ๋มกลัวไหมเนี่ย ต้นไม้เนี่ยจุ๋มว่ากลัวจะทำไม่ได้เขาไม่มาตัดจุ๋มก็เลยว่าอย่างนี้
อืม